อ่าครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โดนัท ชาแนล นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นวัน อ่าคล้ายวันสวรรคตของ รัชกาลที่เก้านะครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะปีนเนี่ย บันไดขึ้นไปข้างบนกันนะครับ นี่ครับดูขั้นบันได โอ้โห ไปครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ เดี๋ยวไปลองดูนะครับว่าจะถึงข้างบนหรือเปล่า เป็นไง ถึงครึ่งยัง อันนี้อะไรเนี่ยถ้ำ <laughs> ไงครับแม่ครับ <laughs> มีเหงื่อบ้างอะ <laughs>
มันเดียวพอ
ดูข้างล่าง โอ้ โอ้โห โอ้ย <laughs> โอ้ย โอ้ย
โลออนต้องเข้าแล้วนะ
วิ ดูข้างล่าง โอ้ แวะพักก่อน แวะพักกันก่อน <laughs> ยอด เขาเรียกอะไรนะข้างบนนะ เขาเรียกอะไร ไป จะถึงแล้ว สิไปต่อ หรือสิพ่อซ้ำนี่ <laughs> จะถึงแล้ว อีกนิดเดียว นี่ถึงแล้ว โอ้โห โอ้โห อือหือ ดูถึงแล้ว เดี๋ยวให้ดูรอบๆ โอ้โห เฮ้ยสุดยอด เป็นไงครับ เป็นไง
ร้อน
<laughs> โอ้โหดูครับ ทุกคน สุดยอด
โอ้
โอ้โห
แต่สวย
นี่ นี่ครับ ขึ้น อะไรทำบุญ
คุณยายอะว่าแล้วทำไมคุณยายเก่งจัง
ถ้าโยนเข้าจะเป็นอะไรนะ จะไม่กระจายใช่ไหมตัง
เดี๋ยวรอเขาก่อนก็ได้
วอร์มก่อนวอร์มก่อน
เดี๋ยวเม็ดตัง
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ เที่ยวพอหอมปากหอมคอนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็ ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เราจะไปที่ไหนกันต่อเราเดี๋ยวเรารอติดตามชมกันนะครับ ฝากติดตามช่องโดนัท ชาแนล ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ได้เวลาลงแล้ว